ทายสิเพลงอะไรเอ่ยเตรียมตัว บ่ได้โดนหลอก
กอดกอดคนนอกใจไหมคะ
ถูกต้องค่ะยายเลี่ยนค่ะได้ขอสักท่อนนะ
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ
โอเคป้า
เอาคือไห
ด มวนมวนมวน
ให้แล้วเนาะเสียใจที่
เออไปปิ้นก่อน
เรากำลังซึ้งเนาะ
ดึง
กำลังได้ฟิว
ดึงได้
มันเข้ากับชีวิต
ใส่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 
เขากระชีวิตติเลียน
บ่ได้จัง ต่อนะคะ บอกกล้าบอกไผ หัวใจ
บ่กล้าบอกไผหัวใจ มักเบารุ่นน้องบ่คะ
ถูกต้องค่ะได้ sample
บ่กล้าบอกไผ หัวใจมักเบารุ่นน้องได้เพียงจับจอบมองมองไม่ป้องเอาไว้ในใจ
ตับตับโอเค หมุนจ้ะ
สามมาสามมาสาม ลงสามให้หน่อยไม่เอานะศูนย์สามสองเออให้อยู่
สองก็ยังดีค่ะ
ตั้ม
ต่อนะคะ
ค่ะ
ปานแผ่นดินปีน ลองคิดดูก่อน
มันอย่างน้อบ้านนี่ ปานเพชร
ผัวเพิ่นผ้าเป็นบ่คะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะได้ได้ได้ลองเป็นปะ
อ้า ปานแผ่นดินปีนบายเอาสิ้นมาเช็ดน้ำตา
ได้ค่ะถูกต้องค่
เอ
เรียน
ะ
๊จ๋า
โอ้ยขอกันนึกว่าพระเจ้าให้อีหลีเท่าหา
ดึงดึงดึง
ตึงตึง
โอ้ยได้ฟิวขนาด
เอาดึงดึง
ตึง
แล้วเจ้า
ดึง
ตึง
มามามาสองเหมือน
ดึง สอง
สองค่ะ
กัน ป้าก็คิดได้วะ
ตึง
ต่อนะคะ
ค่ะ
เป็นช่างก็ผู้ช่วยช่าง
เป็นช่างกับผู้ช่วยช่างผู้ช่วยช่างไหมคะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
เอ่อ อีหยังนอเอ่อคนพ่อกระเทินบ่คะ
ถูกต้องคะ
ว้ายเป็น่สร้างแล้วกับผู้ซอยสร้างเออ
ระ
เป็นงานก็ต้องงานเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจบ้านได้ทำนี่ละคนก็อักละคนพ่อกระเทิน
อะ โอ้ถูกต้องค่ะ แตวดัดแตวดัดแตวดัดแตวไปหมุนจ้ะ
เดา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 ตับตับโอ้ยข่อยข่อยข่อยมักอยู่แท้
แต่แต่
เขาลองบ่ไร
เอ้ยไปไหลคือกันเอา
มามา สองค่ะ
สองค่ะโอเค
สอง โอ้ใครอยู่เนาะ
ตั้ม
สอง
ต่อนะค
ค่ะ
ค่ะ
ะ เมื่อเธอพอ
หืม คุณคุณได้เพลงนี่
ตอบชื่อให้ถูกนะ
เมื่อเธอพอ คุณคุณเรียน
ตอบได้ตอบเลยค่ะ
เอ่อ คุณคุณ
เมื่อเธอพอ
เมื่อเธอพอ
เมื่อไรจะพอหรือคะ
ถูกเออว่า
ต้องค่ะถูกต้องค่
อ่
อยู่ข่อยคือคุณแท้
ะ
า เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี
เออ หยุด ตับตะ
โอเค
้
ตะ
แต่แต่แต่ได้ถึกแล้วอ่ะแต่
อันเพลงนี้เป็นเพลงเพลงไผ่วะ
เมื่อไรจะพอ
เมื่อไหร่จะพอเพลง
ก็คุณเดือนเพ็ญไงจ้า
โอ้ เพลงแม่เดือนเพ็ญปอ
จ้า
ต่อจ้ะ
ด
ถึง
แตวแรดแตวแรดแตวแรดแตว
แบบแดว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 
เบ้า
แดว
แตวแรด
ศูนย์เบ้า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 
แดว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 แด วเดินจ้างแล้วก็พูด
สองค่
ศูนย์
จากลับกลับ
ะ
หนึ่งสอง
กลับ
โอเค
ตึง
โอ้ยก็คือยากแต่ว่าเพลง
คิดให้ได้นะคะใครตอบได้รีบตอบเลยนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ฟังดีๆนะคะ โอเดเพื่อนเอ๋ยคือดังเคยกัน
กี่หอยค่ะกี่หอย
นั้นถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
โอเดเพื่อนเอ่ยเฮามาเคยสั่งดัน
ตัดตัดตันตันตัดตัน
นะดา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 กี่หอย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 ว้า
ถูกต้องค่ะ
ว่าแล้วว่าพี่จะเดือดคอยกันมาสีผ้าไปกี่ หอย สองค่ะ
สองค่ะ
ปั๊ม
ต่อนะคะ ชอบไหม ชอบไหม
นี่เธอ
คิดดูค่ะ
เพลงอย่างล่ะ
มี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 เรียนคิดบ้างดีๆชอบไหม
ฟังดีๆฟังดีๆนะคะ ชอบไหม
ชื่อเพลง ชื่อเพลงมันเป็นเพลงชอบ
อ่ะเพลง ชอบไหมค่ะ
ถูกต้องค่ะยายแปร
เพลง
ชอบ
มาค่
อภพรเด้
ไหม
ะ
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบไหม
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยถ้าพี่เล็กชอบไหมชอบไหมอ้า
ถูกต้องค่ะ
เออ
แตวแรดแตวแรด
ว่าเธอเดวเด
ดู
แตวแรดแตว
วเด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 วมามาตามไปโอ้โอ้ใครอยู่ไปหาหนึ่งอยู่โอ้หนึ่งอีหลีอี
ดูดูแล้วเต้าแต่แต่แต่ โอ
หนึ่งค่
พออีเลยตั้ม้
ได้หนึ่ง
ะ ต่อนะคะ
ค่ะ
สาวกระโปรง
สาวกระโปรง สาวกระโปรง สาวกระโปรง
สาวกระโปรงเหียนสิค่ะ
ถูกต้องค่ะ
สาวกระโปรงเหียนมือนี้ไปเรียนเราบ่
มือนี้ เฮ้
โอ้
อะ
ตึงตึง
ถูกต้องค่ะ
เอา ตึงเงือตึงเงือนี่มาแต่ใส่
โอ้ยเอาตึงตึงเอาเองแหละเนาะ
โอ้ เอ๊ะตึงตึง
เนาะ
กระโปรงแมนเออแมน
ตึง
สองค่ะ
สองจ้า
สองจ้า
ตึงตึง
ดีเด้อกรรมการเจ้าจะหาเพลงยากนะตู้คอยคิดบ่ได้
ตึงตึง ตึง
ต่อนะคะ อาย อายจ๋า
เหอ ไอ้ไอ้จ๋า ไปน้ำใส่หน้าน้องค่ะ
ถูกต้องคะ
จะได้ยิน่บ่ ไอ้ไอ้จ๋า หยับเข้ามาเป็นน้ำใส่หน้าให้แน่ตำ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 ว้า
ตึดตึดตึด ตึดหมุนเลยจ้ายายแปร
ว้า ว้าเพลงมวนแหนบสามมาสามมาจอดที่สามให้หน่อยอุ้ยจอดแต่สอง
แตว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  สองค่ะ
เที่ยวไงบ่ค่อยมือเหลือสอง ตั้ม
ต่อนะคะ
ค่ะ
เบิดคำสิเว้า พอหู้ข่าวลองคิดดูค่ะ
สาวหมอลำซ้ำหลักบ่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ข่อยเงี้ยหน่อยเงี้ย
เบิดคำสิเว้า พองข่าวทั้งบ้านโทรมา พอแล้วค่ะได้ซ้ำนี่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตึงตึง
โอ้เป็นจังซี่ติ
กลายไปด้วย
สูงข่อยว่ามันเล่าเป็นหยัง
ต่อนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายหลาย ที่อ้าย ตา ถึง
มันซื้อเพลงหยังเนาะเพลงนี่บาน
ขอบคุณหลายหลายที่อ้ายตาถึง
ขอบคุณหลายๆที่อ้ายตาถึง เอ่อเพลงเพลงเอ่อโอ้ยคิดเพลงเดี๋ยวเลี่ยน
ขอบคุณ
ข่อยหูแต่ข่อยคิดบ่ออกเดี๋ยวเพลงนี้ข่อยหูจักทำนองมันอยู่ เออ เออ
เพลงอีหยังหนอ สื่อเพลงก็ลืม
เพลงอีหยังเนาะกรรมการเอ้ยบาดนี้เดี๋ยวเด้อค่ะให้คิดก่อน
ลองในใจไปฮอดกลางๆสิลองได้เลยจ้ะ
เด็กกระโปโลบ่
<laughs> ยังไม่ใช่ค่ะต้องร้องข้ามอีก
เออ เออ กำลังใจบ่คะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
สื่อเพลงนั่นล่ะมันคิดบ่ออก
อ่ะลองร้องไปเลยร้องไปเลย
ใจ
อ่ะร้องไปก่อนจ้ะ ใช้สมาธิ
หลายที่อายตาถึง
เห็นเด็กกระโปโลคนหนึ่ง
ที่อาย อีหยังวะ
อ่ะลองไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อย
ๆมันไปบ่ได้ค่ะเดี๋ยว เออเจ้าร้องได้นี่ว่าเพลงนี้ซื้อเพลงหยังเรียน
คิดเถอะแม่อย่าไปถามเขาจะคล้องนะคิด
เออ ขอบคุณหลายๆบ่คะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
เออ
อืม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 
โอ้ย
โอ้ยอ่ำแล้วอ่ำอีก
อ่ำจังไหน
มันคือบ่ออก
เดี๋ยวจะใบ้ให้นะคะ
จ้ะ
คิดได้
ฝ่ายเดียว
คิด คิดได้ตอนนี้ ก็พอ ลองต่อ
ได้ตอนนี้ก็พอ
มันลองวางไดบูลองมาเป็นคือกันมันจะลองมาประมาณฟังดีๆนะคะ คิดได้ตอนนี้ก็คืออะไรนี่แหละค่ะ อะไร
คิดได้ตอนนี้ก็
ต้องหักให้สุดใจ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณหลายๆที่อ้ายตาถึง
ตอนนี้ได้อยู่แต่ฉันคิดบ่ออก
เด็กกระโปโลคนหนึ่งเออพอละจำนี้ล่ะค่ะ พอแล้วมันได้จำนี้ถือว่าค่ะ
ถูก
หมุนเลยเนาะค่ะ
จ้า
เดวเดวเดว ฮักอ้ายให้สุดใจ
พูดแล้วหัว
ได้สองจ้า
สองค่ะ
จ้า
ตึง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 
ต่อนะคะ
หน้ามืดอีหลี
คนอีหยังมาเป็นตาสั่งกะดอ
ปาหัว
ถูกต้องค่ะ
คนอีหยังมาเป็นตาสังกะดอ
เจ๊
ลูก
ไอ้บ่เลอแต่ว่าพี่เราใจตั้มตั้ม
เจ๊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  ถูกต้องค่ะยายแปร
อุ้ย ไปแล้วไปแล้วมาสิมาสิสามสามค่ะ
สามค่ะ
ปาดสาม
สอง
ปัดโทปัดโท
ปะโถเธอไก่แล้วเหลือลูกเดียวเธอ
เหลือหนึ่งค่ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บาทเดียว
บาทเดียว
<laughs> ค่ะ
เมียงูค่ะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
เย
บาทเดี้ยวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู
เจ๊
ลูกได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แย่รู้อย่ารู้อย่ารู้
อย่ารู้อย่ารู้อย่า
อ่
อืมเอ้
รู้ ถ้ายายแปรได้มากกว่าหนึ่งก็คือชนะเลยหรือว่าหนึ่ง
าเพลงข่อยแม่เพลงข่อยค่ะ
แต่ถ้าได้ศูนย์ก็คืออีกหนึ่งตา
มา สองค่ะ
ถูกต้อง
โอ้เบิดพอดี
ชนะจ้ะโอ
ช้นะแล้วแปรชนะแล้วจ้าดึงตึง
เก่งมากเล ย
เออบาทเดียว
ตึงตึง
เดี๋ยว
ดู
ดาวดาว
เดี๋ยว
เพลินอะไรไม่เกินเมียงู
ดาวดาว
เฮ้อ
ลูกได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้แหง่
เฮ้อ
แย่รู
หูแหง่หูแหง่หู ปะ
อย่าเอาสีขาวนะจ๊ะ
ลูกบอกไม่เอา มันหัวขวนข่อยข่อยต้องได้แท้ๆเลย โอ้
ได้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 อาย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 
ย
ใหญ่ใหญ่
าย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 ได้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 
จงแบงค์ห้าร้อยไว้ให้กรรมการเหรอคะ มามาลุ้นกันเลย
ได้ได้ได้
มาอ้อมไปพุ่น
มาจ้ามาจ้าดารา
จะสิไปเลี้ยวบางหยังอยู่หัน
ดาราฮอลลีวูดมาเลย
โอ้สีเหลืองมาทางนี้แล้วจ้ะ
เอาละดาราฮอลลีวูด
เดี๋ยวดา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 ว
ของเรามีดาราหัวไปทั้งพุ่น เดี๋ยว
ดาวดาวดาว
ดาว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 
เดี๋ยวค่ะ
จ้ะ
ดาวดาว
โอ้
โอ้เสียงดังแกร้งเลย
เหลือง เท่าไหร่คะคุณ
เสียงดังฟัง
ดังบิ้งเลยเชิญเหลียงไปเลย
เนี่ยเนี่ย
โอ้
โอ้ยี่สิบบาทมาแล้วจ้า
เสียงดังฟังชัดดังเป้ง
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทมาแล้วค่ะ
คนหนึ่งได้สิบคนหนึ่งได้ซาวต่อเลยจ้ะ
เดี๋ยวแต่สีชมพู
โอ้หนึ่งร้อยแสดงว่าห้าร้อยยังอยู่
อุ้ยเอาไม่เลียน
เหลือห้าสิบกับห้าร้อย
เจ้าเหลียวไปไหน
ฮะ ชมพู
ชมพู่เอา โอ้
แสดงว่า
ห้าสิบ
ย
ห้าร้อยเป็นของกรรมการเย
กรรมการได้ กรรมการกินแล้ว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 เรียบ
เย่ เย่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 